ค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ อ๋อ ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้น ปวดในเส้น เป็นเส้นเนี่ยปวดเข่าเดิน
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อ เดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เคยไปหาหมอหมอหรั่งอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กินยามาแต่ก็ยังไม่ ไม่หาย
อ๋อค่ะ
แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ
ก็ดี
ค่ะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อ หลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะมาทานค่ะ
คุณป้าก็ทานจริงนะคะ ตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ทานค่ะ สองกล่องค่ะ เหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อ ไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ ๆ เดินได้ตัวตรง แล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อ แต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีจะ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้ใส่
ค่ะ ตอนนี้เห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดเออมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ ๆ ๆ เดินเนี่ยแป๊บ ๆ เลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ แต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
เออ ค่ะ สอง สองกล่องค่ะ
อ๋อ สองกล่องนะคะ
สองกล่อง
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อ